ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Diablo 4 นะครับ โดยวันนี้ จะมาดูสอนวิธีการเลือก build เลือก option ของไอเทม เลือกตัวเอฟเฟกสำหรับใส่ ตัวละครของคุณที่คุณจะเล่นเนาะ มาดูกันครับผมว่าทำยังไง โดยหลักๆแล้วอ่ะเรา จะเลือกจาก ช่วงระยะเลเวลของเราแล้วก็ตามที่คนอื่นเขาเล่นกัน มันแล้วแต่นะคุณจะเล่นเองหรือแบบที่คนอื่นเขาเล่นกันนั่นแหละ แต่ถ้าที่คนอื่นเขาเล่นกันก็คือ มันมีสถิติมาแล้วถ้าแบบนี้มันเก่งนะ แบบนี้มันเก่งนะอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันครับผม วิธีก็คือคุณเข้าไปที่เว็บ dcbuild.gg นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบบ นี่ dcbuild แล้วก็มีตัว s ด้วย .gg เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างให้ดู สมมุติว่าเรา เล่น rogue ก็กดที่ rogue เลย เราจะเลือกที่meta เนาะ meta build ก็คือเนี่ยตอนเนี้ย build เนี้ยคนเล่นเยอะสุดแล้วเป็น build ที่แบบว่าเก่งนะ คนนิยมใช้กัน โอเค กดที่ rogue ครับผม คุณเล่นอาชีพไหนคุณก็ไปกดตรงนั้นแหละ กดที่ rogue เนาะเขาก็จะมีบอกว่า อันเนี้ยคือ build ของช่วงเลเวล1ถึง50นะ อันนี้ build ของช่วง50ถึง75นะ ส่วนตัวเนี้ยเป็นช่วงที่ ช่วงสุดท้ายละ ช่วงเลเวลสูงละ75ขึ้นไปถึงช่วงเลเวล100เลยเนาะ สมมติว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณก็เลือก1ถึง50ถามว่ามันต่างกันไหมมันต่างกันยังไง มันก็จะประมาณว่า ถ้าเกิดดูอย่างเงี้ยมันไม่ต่างกันถูกไหมครับ แต่ถ้าเข้าไปดูข้างในมันก็จะต่างกัน เพราะว่า มัน บางทีอะถ้าเราเลเวลน้อยแล้วเราไปทำ build ที่เลเวลเยอะอย่างเงี้ย มันก็ไม่เก่ง เพราะว่า skill point มันอาจจะไม่พอหรือว่าของมันอาจจะไม่ถึงอะไรประมาณนี้ครับผม คือ ของตัวนู้นอาจจะไม่ drop ที่ตอนช่วงเลเวลนี้ อย่างช่วง1ถึง50เนี่ย เราก็ยังอยู่แค่ World Tier 1อยู่เนาะ เราจะไปดู build ที่เลเวลสูงเลยอย่างเงี้ย เราทำไปมันก็ยังไม่เก่งสู้เราเล่น บิวที่แบบว่ากากๆก่อน แต่ว่ามันใช้ได้อะไรอย่างนี้ดีกว่า ดูครับผม มาสมมติว่า เราเอากลางๆเนาะผมเอา mid game อย่าง mid game อย่างตอนนี้ อย่างคุณเล่นสาย Witching Blade นี่สายนี้ที่ผมเคยเล่นเขาแล้วเนาะ แต่อันนี้มันเป็น Inner Side ไปดูก่อนนะ เอาผู้เล่นใหม่ดีกว่าวะ ผมจะเลือก อันนี้เป็นการเคลือบพิษ ส่วนตัวนี้เป็นเคลือบมืด ผมว่าอันนี้ก็เจ๋งดี โอเค สมมติว่า เข้าหน้าเว็บมากด Meta Build กด Rogue เลือกช่วงเลเวล นี่สมมติตัวอย่างเดี๋ยวเราจะดูกันที่ เลเวล1ถึง50 เป็นช่วงต้นเกมเนาะ แล้วผมเลือกเป็น ผมจะเล่นสาย Twisting Blade ที่แบบว่าเคลือบมืดให้มันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามโอเค ก็กดที่มันจะมีลูกศรตรงนี้เห็นไหมครับ กดปึ๊ก นี่ก็จะเป็นแบบว่า โดยย่อของมัน เห็นไหม ปั๊บ ตัวนี้ก็คือแบบว่าเลเวลไหนอัพ skill point ตัวไหนเลเวลไหนอัพ skill point ตัวไหนเนาะ อัพ skill ไหนมั่งไหนมั่งไหนมั่งเรียงมา ปึ๊บปึ๊บคือถ้าคุณอัพตามเนี้ย มันก็จะสามารถเล่นได้ง่ายอย่างเงี้ยเพราะว่าสมมติว่า ถ้าคุณอัพเองแล้วเราไม่รู้เนาะ สมมติเราอัพเองไม่รู้ไอ้เลเวล4เนี่ยเราอาจจะไปอัพ Puncher เลเวล2อะไรเงี้ย เราก็จะยังไม่ได้ Twisting Blade ถึงตอนนั้นเราก็ถึงเลเวล4เราก็อาจจะยังไม่เก่งอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะมีวิธีอัพเรียงลำดับบอกเลยว่าคุณควรจะอัพอันไหนก่อนอันไหนหลัง ส่วนนี้ก็คือ skill หลักที่จะใช้ที่อยู่ที่ shortcut ของเราเนาะ ก็จะมีตามนี้ โอเค แล้วก็ตัว Legendary ก็คือตัว Aspect ที่มันจะต้องใช้ นี่ก็คือคุณก็ไปหา Aspect พวกนี้มาใช้ ถ้า มันไม่มีก็ไปลงดันตามที่ผมเคยบอก ในคลิปเก่าๆนะว่า อย่างตัว Blade Dancer เนี่ยคุณก็ไปลงดันนั้นเพื่อเอาท่า Blade Dancer มา กรณีที่คุณไม่สามารถ drop item ไหนที่มีตัว Codex ตัวนี้ได้เลย อย่างตัว Edge Master เนี่ยคุณต้องไปลงดันออกมา พวกนี้มันไปลงดันออกมาได้หมดอยู่แล้ว ตัวนี้เขาก็จะมีรายละเอียด คร่าวๆ ถ้าคุณอ่านพออ่านได้ก็ไม่มีอะไร เนาะ แล้วก็โอเค แล้วก็กดที่ View Full View เลยครับผม อันนี้คือแบบว่าดูคร่าวๆเนาะสำหรับคนที่แบบว่า บางคนเขาก็ไม่อยากดูข้างในสุดๆไงเขาแบบว่าจะดูคร่าวๆก่อนว่าจะเลือกว่า เล่นอันนี้ดีหรือว่า เล่นอันนี้ดีอะไรอย่างนี้ โอเค เราเลือกอันนี้ปุ๊บเราก็กด View Full View เลยป๊าบ มันก็จะมาหน้าข้างในให้เราหน้ารายละเอียด มันก็จะบอกว่าโอเค ตรงอาวุธสองมือเนี่ยที่คุณใส่หน้าไม้หรือว่าธนูเนี่ย คุณควรจะใช้ Codex Blade Dancer นะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าตรงเนี้ยเท่าหนึ่ง สมมติตรงเนี้ยเพิ่ม damage 20%ตรงนี้จะเพิ่ม 40มานะ แล้วก็ตรงถุงมือคุณควรจะใช้ Codex ตัวนี้นะUnstable Imbuement ตัวนี้ควรจะใช้ Edge Master นะ ตัวนี้ควรจะใช้ตัวนี้นะ นี่ส่วนถ้ามันไม่มีอ่ะก็คือคุณก็ใส่อะไรไปก็ได้ เนาะแต่ถ้ามันมีก็คือเขาแนะนำเป็นตัวนี้อย่างนี้เฉยๆคุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสว่าถ้ามันไม่ ผมไม่มีดาบที่ Blade Dancer เนี่ยแต่ผมมีแค่ตรงนี้ได้ไหมมันก็ได้นั่นแหละถ้าคุณยังไม่มีอ่ะ แล้วทำไงคนมันไม่มีอ่ะ <laughs> โอเค skill ส่วน Specialize เนี่ยมันเลือกเป็น Inner Side ให้เราเนาะแต่ผมมองว่ามันไม่จำเป็นเพราะว่า มันใช้ได้แค่กับบอสนั่นแหละไอ้ท่าเนี้ย แล้วแบบว่าสายเรามัน damage ค่อนข้างแรงอยู่แล้วมัน monster มันตายอยู่แล้ว มานี่หน้าเกียร์เนาะหน้าเกียร์นี่คือ gear and skill ก็คือหน้า ไอเทมสวมใส่แล้วก็ตัว codex ที่ใช้ ต่อไปก็หน้า NT ตัวนี้ก็จะสอนเลยว่า คุณอัพอันไหนอัพอันไหน ตรงนี้คุณต้องระวังนะครับ บางทีอ่ะผมโดนมาแล้วบางทีก็คือตรงนี้กับตรงนี้มันสลับกันกับในเกม อย่างตัวนี้มันอยู่ข้างล่างอ่ะ แต่ในเกมมันอาจจะอยู่ข้างบนอะไรเงี้ย ก็คือ มันสลับที่กัน แต่ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนหรือยังเนาะ เนี่ยคุณก็อัพตามเลยเลเวล1เลเวล2เลเวล3ปุ๊บเลเวล4มาอัพนี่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 โอเค นี่ก็อัพมาตามนี้ ถ้าคุณอัพตามนี้ คุณก็จะได้ skill ตามนี้ที่เอามาใช้ นี่ Paragon นี่ อีกนานผมบอกเลยกว่าคุณจะถึง Paragon นี่ มันนานกว่ามันจะได้อัพปั๊บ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  แต่ถ้าคนมาดูก็ดูได้แต่ Paragon เนี่ยมันรีได้ตลอดเดี๋ยวครับผม เนาะ Paragon กับ skill นะ skill เนี่ยมัน skill เนี่ยมันรีได้ตลอดแค่มันใช้เงินแค่นั้นเอง ช่วงแรกไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่มีผลประมาณช่วง60-70เนี่ยเริ่มใช้แบบว่าใช้เงินเยอะจนเงินเราหมดเลย stat นี้ก็คือ รายละเอียดเหมือนที่คุณดูในเกมเลยแต่ถ้าดูทางนี้มันก็ง่ายหน่อยหรือว่าเอาไว้ดูแบบเวลาที่ คุณไปทำงานคุณไม่ได้เล่นเกมเนาะคุณไม่มีเวลาเล่นเกมคุณก็ศึกษาไว้ก่อนอย่างเงี้ยเวลาเล่นเกมก็จะได้ไม่เสียเวลามายืนดูเพราะส่วนใหญ่ก็ยืนกันอยู่ตรงร้านขายของ ยืนอ่านยืนอะไรกันอยู่ตรงร้านขายของตรงที่ ซ่อมไอเทม เนาะยืนกันอยู่นั้นแหละยืน จึงกันอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ทุกคนนั่นแหละ ยืนอ่าน option item ยืนอ่านอะไรอย่างงี้ โอเคแล้วตัวโน้ตนี่ไม่มีอะไรเดี๋ยวขอดูนะมันจะมี ที่จริงมันจะมีอีกหน้านะไหนนะ ตัวนี้มันยังไม่บอก โอเคเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ก็คือการดูคร่าวๆเนาะขอดูอีกแบบนึง อ๋อนี่ไง ถ้าอันเก่ามันจะไม่มีเพราะว่า สมมติว่าคุณเป็นช่วงเลเวลแรกๆ ช่วงเลเวลแรกๆมันไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้บอกว่าคุณควรจะเลือกไอเทมที่มีอะไร ไม่ใช่มี option อะไร เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไอเทมเราเปลี่ยนบ่อยเนาะเลเวลแรกๆ เพราะว่าเลเวลมันขึ้นค่อนข้างไว แต่มาเดี๋ยวช่วง 50 กว่าเริ่มบอกละ end game ก็เริ่มบอกละอ่ะมาดูสมมติว่าคุณผ่านช่วง story มาละคุณเข้ามา World Tier 4ละคุณเริ่มทำของให้ตัวละครแบบว่าเก่งขึ้น ทำจริงจังอ่ะจริงจัง gaming อ่ะ มาคนก็มาดูเอาตอนนี้เป็น mid game เนาะ50ถึง75เข้ามา World Tier 4แล้ว เล่นสายเดิมนี่แหละกดปั๊บคุณก็กด เหมือนเดิมนะ Meta Build Rogue Mid Game 50ถึง75เลือกสมมติว่าจะเลือกเล่นอันนี้กดลูกศรปั๊บนี่มันจะบอกละว่า โอเค ตรงบวกนะ คุณให้เลือก cooldown ที่ดีก็คือ cooldown ตามนี้ ถ้าคุณมี cooldown เอ้ย ไม่ใช่ cooldown ดิทุย option ที่ดีก็คือ option ตามนี้ ถ้าคุณมีตามเนี้ยคุณก็ถือว่ามันเป็นไอเทมที่มี option ที่ดี สมมติว่ามีถ้ามี4อันนี้ก็แจ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันไม่มี3มีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เก็บอันนั้นไว้แล้วเอาไปรีหา option นี่มันก็มีบอกนี่หมวกนี่เสื้อ ถุงมือกางเกงรองเท้า สร้อยคอแหวนอาวุธ นี่อาวุธ อย่างอาวุธเนี่ยเห็นไหม มันที่ผมเคยบอกรอบแล้วก็คือเน้นตัว damage ที่แบบว่ามันทั่วถึงเนาะมันใช้ได้ทุกที่ อย่าง damage ตามระยะ Critical Strike โอกาสติดแล้วก็ Critical Strike Damage แล้วก็Variable Damage เพราะว่ามันติดค่อนข้างเยอะ Variable เนี่ยกับสายเราเนี่ยเนาะ โอเคแล้วก็ ตัวรองเท้ากับสร้อยมันจะมีตัว movement speed ครับผมพยายามหาให้ได้แล้วคุณจะเล่นสนุกกว่าเดิมเยอะเพราะว่าคุณจะเดินไวเว้ย <laughs> ผมยังได้แต่รองเท้าอยู่เลยสร้อยคอผมมีนะแต่มันเป็นไอเทมระดับต่ำเลยไม่ได้ใช้ละ ก็เนี่ย ถ้าคุณได้2ตัวเนี้ยสบายแล้วก็ หมวก อันไหนอีกว่าถุงมือ ถุงมือพยายามหาที่มันมี option บวก skill บวก skill point ของ Twisting Blade เนาะ อันเนี้ยที่ผมคิดว่ามันสำคัญแล้วมันน่าหามาก่อนเนาะก็จะเป็น ตัว เพิ่มตัวที่ถุงมือหาถุงมือที่มันมี Twisting Blade รองเท้าหาที่เป็น Movement Speed สร้อยคอหาที่เป็น Movement Speed แล้วก็ อาวุธเนี่ยหาที่มันเป็น damage ให้ครบชุดทั้งของเรา แต่ถ้ามันหาไม่ได้คุณก็ลดหลั่นไปเช่น เอ๊ะมันไม่มี variable ว่ะแต่ว่ามันมีเป็น มันมีเป็นอะไร มันมีเป็นตัว damage พิษก็เอาไปก่อนก็ได้เพราะว่าเรามีกับดักพิษอยู่เนาะหรือว่ามันมีเป็น damage to monster ที่โดนกับดักเนี่ยเรามีกับดักอยู่2อันไงเราก็เอาตัวนั้นแทนไปก่อนเพราะมันยังหาไม่ได้ แต่ถ้าหาได้มันก็จะดีกว่าอะไรประมาณนี้ นี่คุณก็ดูตรงนี้เลยแต่ช่วงแรกอ่ะมันยังไม่บอกเพราะว่านั่นแหละอาวุธเรามัน เดี๋ยวเราก็เปลี่ยน เนาะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนแล้วก็ มันเอามาบอกตัว skill นี่ แต่ถ้า end game ก็มาดูว่าเหมือนเดิมไหม end game พอ end game จะมีตัว Paragon เพิ่มขึ้นมาอีกเห็นไหม เพราะว่าเราเริ่มมีหลายบอร์ดแล้วไง อย่างตอนนี้ผมเลเวล70กว่าเนาะผมก็มีอันนี้แค่ประมาณ3หน้าเลยเพราะผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย มันก็ให้บอกมา3อัน3อันนี้เอาไหนดีนี่อย่างตัวเนี้ย3อันเนี้ย คุณก็ดูเลยสายคุณน่ะมันใช้อันไหนเพราะถ้ามันใช้อันไหนเวลาคุณไปฟาร์ม Nightmare Dungeon อ่ะคุณก็อัพเลเวลไอ้3อันที่3อันเนี้ย3อันตามบิวที่คุณเลือก นี่เห็นไหม ก็เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับกับการ เลือกการอัพ skill เลือก option item ที่น่าใช้ดู แต่ถ้ามีพวกเนี้ยก็คือดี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 แต่ถ้ามีเกินกว่านี้ มีที่ไม่อยู่ในนี้คุณก็ตีว่าเอ๊ะมันเป็นอันไม่ดีนี่หว่าพอมันเป็นอันไม่ดีปุ๊บ ถ้ามันเป็นอันไม่ดีคุณก็แค่เอาไปเทียบกับของเก่าว่าใส่อันไหนแล้วดีกว่ากันแค่นั้น ถ้าอันไหนดีก็เปลี่ยนอันไหนดีก็เปลี่ยน แต่ถ้าได้พวกนี้คุณก็ มันแจ๋วเลยเก็บไว้เลยอะไรประมาณนี้ ถามว่าเก็บไว้ไหมมัน ถ้ามี3อันดีอ่ะเก็บไว้ อีกอันมันสามารถเอาไว้รีได้แต่ถ้าเกิดว่ามันมี2อันที่ไม่ดีก็ ย่อยทิ้งไปเถอะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดีกว่าอันที่ใส่อยู่นะ เนี่ยถ้าของเวลอื่นคุณก็มาดู เหมือนกันครับ วิธีเดียวกันเลย ก็ประมาณนี้ครับผมกับการ เลือกบิวแล้วก็การ อะไรนะการวางแผนเลือกไอเทมการ วางแผนอัพ skill หรือว่าการดูว่าออฟไหนที่มันตรงสายกับเราหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าคุณ ดูผมให้ดู ไม่ใช่ว่าคุณเล่นสาย มีด ตัว damage เขาให้เอา damage to close enemy คุณดันไปเอา อะไรอะ damage to distance สายธนูนี่ทำไมมันถึงบอกให้เอา damage to วะ มัน เอามาทำไมวะ แต่นี้มี core skill นะครับ core skill ก็คือตัวนี้ เพราะมันบังอ่ะ นี่ basic skill นี่ core skill ผมเล่นสายนี้อยู่ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับผม ฝากไว้เท่านี้เนาะกับการเปิดเว็บดูแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู แล้วก็มันก็มีอีกเว็บนะ อีกเว็บ มันจะบอก ไหนวะ อีกเว็บก็จะบอก Helltide นี่ผมเปิดให้ดู นี่ เว็บ helltide.com มันก็จะบอกว่าตอนเนี้ย กล่องสมบัติ175อยู่ตรงนี้นะจะมี2อันเนาะกล่องสมบัติ175คุณก็พยายามฟาร์มแล้วเก็บกล่องสมบัติก่อนแล้วก็มีอีเวนต์อยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงนี้นะ คุณก็เดิน สมมติว่าวันนี้ตอนนี้ไปฟาร์ม Helltide ดีกว่าเว้ย คุณก็ลง warp ลงนี่เลยแล้วปุ๊บเดินมาฟาร์มอีเวนต์ ฟาร์มอีเวนต์ฟาร์มอีเวนต์ครบแล้วก็เข้าไปเอากล่องตรงนี้ พอกล่องตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณก็ warp มาแล้วก็ฟาร์มเอาอีเวนต์แล้วก็ปุ๊บเข้ากล่อง ก็ประมาณนี้ มันตัวช่วยมันก็เยอะอยู่ครับแล้วก็ อีกเว็บ ผมเปิดอีกเว็บให้ดู อีกเว็บสำหรับเอาไปวิ่งเนาะ อีกเว็บก็เอาไปวิ่ง วิ่งอะไรอะวิ่ง ไหนวะ โอ้เว็บนี้งงเดี๋ยวผมเอาเว็บ วิ่งแผนที่ครับผมวิ่งเปิดแผนที่วิ่งเปิด รูปปั้น นี่ก็จะเป็น wc dot pure demo puredemo com เดี๋ยวผมใส่ลิงก์มาให้หมดเลย แล้วก็ ตรงเนี้ยคุณสมมติว่าคุณถ้าแบบนี้คุณไม่งงนะคุณก็ ปิดไปก่อน แล้วก็เปิดโอเคจะวิ่งอันนี้นะก็อย่าลืมเปิดปั๊บ นี่ คุณก็ดูเลยเทียบกับของคุณในเกมเลยว่าอันไหนมีอันไหนไม่มีอะไรยังไงคุณก็เดินตามเลย แผนที่ดันเจียนด้วย คุณก็เดินตามนั้นเลยไล่เก็บให้หมด เดี๋ยวผมทำไว้เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปให้ดูอีกทีว่าไล่เก็บทำไมถึงต้องไล่เก็บอะไรอย่างนี้ ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ กับ
Not in town.
นี่เดี๋ยวผมพาไปดูผมได้ของมาใหม่วะ ผมได้ของมาใหม่ มันเป็น มีด Butcher นี่ห้อยนี่เห็นไหมผมไปฆ่ามันมาแล้ว แค่นี้จับต้องทำละแอบขี้กากว่ะ เห็นไหมเนี่ยมีดเนี่ย ได้มาจาก Butcher ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม กับการเลือกดูไอเทมเลือกดูวิธีอัพสกิลหรือว่าเลือกสายการเล่นเนาะให้เทียบจากเว็บนั้นเอาก็ได้ เพราะว่าบางคนเขาก็เป็นใบทำงานอะไรกันแล้วอย่างนี้ก็ไม่มีเวลามาลองเองมาอะไรเองอย่างนี้เนาะ ก็ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นทางลัดที่จะ ไปได้ไวกว่าไม่เดินผิดทางอะไรอย่างนี้ครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยครับผม